ประเด็นแรกส่งมาทางอีเมลขออ่านก่อนเลยนะครับ
อืม ครับ
การมีเพศสัมพันธ์โดยการสวมถุงยางอนามัย แล้วถุงยางนั้นไม่ได้แตกหรือว่าฉีกขาดเลย จะมีโอกาสติดโรคเอดส์หรือโรคติดต่อทางเพศอย่างอื่นได้ไหมครับ ตอนนี้ที่องคชาตของผมมีรอยจ้ำจุดแดง จุดเล็กๆสองจุดขึ้นมานะครับ เหมือนกับรอยยุงกัดไม่มีอาการแสบคัน ตอนนี้กังวลมากครับ
ก็ต้องบอกก่อนว่าคือถ้าใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกต้องจริงๆนะครับตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่เริ่มเนื้อชนเนื้อเนี่ยนะต้องใส่เลยนะนะครับไม่ใช่ไปใส่ตอนปลายตอนที่กำลังจะ
ค่ะ
ถึงจุดสุดยอดแล้วแตกแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าเริ่มใช้ตั้งแต่ทีแรกเลยใช้อย่างถูกต้องทุกอย่างเนี่ยมันป้องกันเอดส์ได้แน่นอน
ครับ ครับ
อันนี้ไม่ติดแน่นอนนะครับ
อืม
ครับ
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าถึงแม้เราใช้ถุงยางอนามัยอย่างสมบูรณ์
ต้อง
อย่างไรก็ตามมันยังมีอย่างอื่นที่พอจะสอดแทรกเข้ามาได้เหมือน
ครับ
อืม
กันนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์บางอย่างหรืออาการที่ไม่ใช่เป็นโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ก็ได้นะนะครับแต่ว่าอย่างเช่นก่อนสอดใส่อาจจะมี
ครับ อืม
oral sex ก่อน
อืม
อ่าใช่ไหมใช้ปากกันอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะตอนนั้นอาจจะไม่ได้ใส่ถุงยางมันอาจจะมีเชื้อง่ายๆที่เป็นได้น้องในเทียมอ่าได้เหมือนกันอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็มีอาการเป็นจูมันแดงๆบวมๆได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าโรคพวกนี้เนี่ยถ้ามีอาการก็มารักษากันสินะครับแล้วมันก็รักษาหายขาด
ครับ ครับ อืม ไม่ไม่น่าเป็นห่วง ครับ
ค่ะ
อ่าใช่นะครับก็เกิดได้นะครับถ้าเกิดจะแบบ safe จริงๆ
ครับ
ก็คือว่าไม่ว่าการสัมผัสการ featuring กันด้วยอะไรก็ตามเนี่ยใส่ถุงตลอดเลยอันนั้นก็จะป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะมันมีอีกอันหนึ่งก็คือช่วงร้อนๆ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะบางท่านเนี่ยปั่นจักรยานเป็นนักกีฬาใช่ป่ะอาบน้ำแล้วบางทีก็รีบๆอ่ะเนาะทำความสะอาดบางทีก็มีชื้นๆอยู่บ้างเนี่ยมันเป็นเชื้อราขึ้นที่จูได้เหมือนกันนะ
ครับ อ๋อ ครับ
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้ติดมาจากคนอื่นนะคุณภูมิอันนี้คุณ
ครับ
ค่ะ
ภูมิเป็นของคุณภูมิเอง
เอ๊ะผมไม่ได้เป็นครับคุณหมอ
ค่ะ
อ่าไม่อันนี้คุณท่านเป็นของท่านเองอ่าใช่
ครับ
ค่ะ
ไหมครับก็คือว่ามีความชื้นสูงแล้วเชื้อราที่ชื่อว่าฟังหนุกๆเนาะแคนดิดา
ครับ อืม
ค่ะ
อ่ามันมีอยู่แล้วในมนุษย์ทุกคนถ้าไม่มี
อาชื่อ
อืม
ไม่ใช่มนุษย์อ่า
คุ้นๆ ค่ะ
มันก็จะโตขึ้นมาได้เวลาที่มีความชื้นส่วนใหญ่มันจะบวมๆแดงๆหรือเป็น
ค่ะ
อืม
จ้ำๆแดงๆคล้ายๆอย่างที่อธิบายเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นต้องขอไปดู
อา
อาจจะเป็นไปได้
อาการนิดนึงครับ
ค่ะ
ยังไงตรงนี้เราก็แนะนำให้เข้ามาพบแพทย์ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
จะได้มาตรวจดูว่าจุดสองจุดนั้นคืออะไร
แล้วก็ทำใจให้สบาย
ค่ะ
รักคืออะไร